สวัสดีครับ ดีใจเป็นอย่างมากครับที่เราได้มีโอกาสพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในกลุ่มเซลล์ ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุมกันในวันนี้และผมเชื่อว่า พี่น้องคงจะได้รับคำหนุนใจได้รับพระพรนะแล้วก็สัมผัสกับความรักของพระเจ้าแล้วก็สนิทสนมรู้จักกันมากขึ้น วันนี้นะครับพี่น้องเป็นหัวข้อที่ดีมากๆผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการและมันเกี่ยวข้องกับเราทุกคนนั่นคือเรื่องบอกรักพ่อ บอกรักพ่อ นะฮะผมอยากจะถามพี่น้องหน่อยว่าบอกรักพ่อเนี่ยง่ายไหม สำหรับบางคน ง่ายมาก แต่สำหรับบางท่าน อาจจะยาก ทำไมครับ เพราะว่าการจะบอกรักพ่อง่ายหรือยาก ก็ขึ้นอยู่กับ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคุณพ่อว่าเป็นยังไง พ่อเนี่ยมีอิทธิพลต่อลูกมาก มากกว่าที่เราคิด มากขนาดไหน วิจัยต่างๆในโลกเนี่ยล้วนระบุว่าคุณพ่อเนี่ยมีอิทธิพลต่อการหล่อหลอมชีวิตของลูกมากที่สุด ไม่ว่า จะออกไปทางดีหรือร้ายก็ตาม สถิติปัจจุบันเนี่ยระบุว่าเด็กมัธยม นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่หยุดหรือ drop การเรียนเนี่ย ส่วนมาก มักจะมาจากครอบครัวที่ไม่มีพ่อ หรือพูดง่ายๆมีปัญหาครอบครัว ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับหาก คุณมีพ่อที่ยอดเยี่ยม ถ้าเป็นแบบนั้นจงขอบคุณพระเจ้า แต่ในเวลาเดียวกันผมก็รู้ว่า อาจจะมีบางท่าน ที่ความสัมพันธ์กับคุณพ่อ ที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะมีช่องว่างหรือมีรอยร้าว อันนี้จริงเนี่ยครับ คุณพ่อในครอบครัวเนี่ยควรจะเป็นตัวแทน ในการสะท้อนให้ ลูกได้รู้จักพระบิดา ในสวรรค์ ดังนั้น ท่านสุภาพบุรุษทุกท่าน อยากให้ พี่น้องตระหนักถึงบทบาทที่สำคัญของตัวเองที่พระเจ้ากำหนดไว้ คุณพ่อทุกคน พระเจ้ากำหนดให้คุณเองเป็นตัวแทนในการสะท้อน ให้ลูกได้ รู้จักกับพระบิดาในสวรรค์ แต่ว่าศัตรูคือมารเนี่ย ไม่ต้องการให้เรารู้จักพระเจ้าหรือพระบิดาที่แสนดี แล้วมันทำยังไง มันจึงพยายามบิดเบือน และทำลายภาพพจน์ของพระบิดา แห่งสวรรค์โดยการทำลายภาพลักษณ์ของพ่อฝ่ายโลก ทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อจะ ทำให้ภาพของพ่อบนโลก เสียหาย ดังนั้น เมื่อเรามองพ่อฝ่ายโลก ทำให้เราเนี่ยไม่เห็นความจริง ที่ตรง ว่าพระเจ้าในสวรรค์เป็นยังไง ภาพมันบิดเบี้ยวไปหมดมันบิดเบือนไปหมด วันนี้พี่น้องที่รักของผม ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคุณพ่อ มีผลมากต่อการที่เราเองจะมองเห็นพระบิดาในสวรรค์ ดังนั้นวันนี้ผมขอพระเจ้าเมตตาช่วยให้เกิดการเยียวยาหรือฟื้นความสัมพันธ์ในครอบครัว ที่พระองค์จะทรงโปรดกระทำกิจบางอย่างเติมเต็มความรักเข้ามาในใจเราและ ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรา หากมันมีรอยร้าวมันมีช่องว่างขอพระเจ้าเชื่อมประสาน หรือหากถ้ามันดีอยู่แล้วขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมให้จาก ดีเป็นดีเยี่ยม และผมเชื่อว่าชีวิตของเราเองจะอิ่มเอิบจะมีสันติสุขจะมีกำลังอย่าง มากเกินกว่าที่เราเองจะคิดและจินตนาการได้ เนื่องจากความสัมพันธ์บรรยากาศในครอบครัวระหว่างพ่อกับลูกเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญมากๆดังนั้น ก่อนพระเยซูเนี่ยจะเสด็จกลับมาพระเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ดูเถิด เราจะส่งเอลียา ผู้เผยพระวจนะมายังเจ้า ก่อนวันแห่งพระเจ้าคือวันที่ใหญ่ยิ่งและน่าสะพรึงกลัวมาถึง และท่านผู้นั้น จะกระทำให้ อะไรครับ จิตใจของพ่อหันไปหาลูกและจิตใจของลูกหันไปหาพ่อ หาไม่เราจะมาโจมตีแผ่นดินนั้นด้วยคำสาปแช่ง จากมาลาคีบทที่สี่ข้อห้าข้อหก พี่น้องเห็นภาพไหมฮะ พระเจ้าต้องการให้ บรรยากาศครอบครัวเป็นบรรยากาศแห่งความปรองดอง แห่งความรักแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน แห่งความอบอุ่น แต่มันจะรักและอบอุ่นได้ยังไงในเมื่อ ต่างฝ่ายต่าง ก็หันหลังให้กับกัน ไม่ไม่หันหน้าเข้าหากัน เกิดมีช่องว่างเกิดมีกำแพงกั้นระหว่างพ่อกับลูก บางทีอยู่บ้านเดียวกันไม่คุยกันบางทีมีเรื่องเจ็บแค้นอยู่ในใจ บางที พ่อก็ทำสิ่งที่ลูกต้องเจ็บปวดรวดร้าวและบางทีลูกก็ทำให้คุณพ่อเสียใจ มันเกิดบางอย่างขึ้น ในครอบครัว และถ้าเกิดไม่หันหน้ามาหากันครอบครัวก็เหมือนกับต้องคำแช่งสาปมันไม่มีความสุข แต่พระเจ้ามีพระประสงค์อยากเห็นทุกครอบครัว เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นเต็มไปด้วยความรักและความปรองดอง พี่น้องครับ เรากำลังอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสพอดี วันคริสต์มาสเนี่ย ทำให้นึกถึง คำทำนาย ในพระคัมภีร์ ว่าวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าจะส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาบังเกิด และ พระนามหนึ่งของพระบุตร ก็คืออะไรคือพระบิดานิรันดร์ พี่น้องครับ พระบุตรเสด็จมาเพื่อให้เราเองได้สัมผัสกับภาพที่สมบูรณ์แบบของพระบิดาแห่งสวรรค์ พระคัมภีร์บอกว่างี้ด้วยว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งที่ประทานแก่เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของเขา และเขาจะได้รับการขนานนามว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชวันนี้เราจะเน้น พระบิดานิรันดร์ พี่น้องครับ พระเจ้าปรารถนาให้เราเองเนี่ย เข้าใจพระองค์อย่างถูกต้อง และพระเจ้าปรารถนาให้คุณพ่อแต่ละคนสะท้อน ภาพของพระองค์ อย่างถูกต้องไม่บิดเบือน แต่อย่างที่บอกมารพยายามจะทำลายภาพลักษณ์ของพระเจ้าโดยการ ทำลายภาพลักษณ์ของพ่อฝ่ายโลกเพื่อเราจะมองเห็นภาพพระเจ้า ที่บิดเบือนไป ดังนั้น คุณพ่อในโลกจึงสำคัญ และผมเองในฐานะคุณพ่อก็สำคัญ มาก และผมเองก็ อยากจะเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกได้เห็นพระบิดาในสวรรค์ว่าเป็นยังไงผ่านชีวิตของผมด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่า เราพบว่า คุณพ่อจำนวนมากก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดี และเราได้เห็น นะถึงภาพของคุณพ่อ สี่ประเภทที่เหมือนกับ ให้ภาพในทางลบ หรือ ก่อให้เกิดปัญหาทางใจ กับลูกหรือกับคนที่อยู่ใกล้ตัว และผมเองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราเป็นพ่อ เราเป็นพ่อแบบไหน หรือถ้าเราเองเกิดเติบโตมากับครอบครัว คุณพ่อของเราหรือครอบครัวเราบรรยากาศเป็นยังไง ดังนั้นมี คุณพ่ออยู่สี่ประเภท ที่ เราเองเนี่ย อาจจะ เคยสัมผัส หรือ เราอาจจะเติบโตมา กับบรรยากาศแบบนี้หรือตัวเราอาจจะเป็นคุณพ่อแบบนี้แต่ จะเป็นบรรยากาศในทางลบหน่อย ดังนั้นให้เรามาดูด้วยกันแล้วมาเปรียบเทียบนะว่าเนี่ยคุณพ่อฝ่ายโลก อาจจะเป็นแบบนี้แต่พระบิดาแห่งสวรรค์ตรงกันข้ามกับคุณพ่อฝ่ายโลก ที่สะท้อนภาพในทางลบ อย่างสิ้นเชิง ให้เรามาดูว่าสี่ประเภทของคุณพ่อ ในทางลบ เป็นยังไง แบบที่หนึ่งคือคุณพ่อที่ไม่มีวันพอใจ คุณพ่อแบบนี้ เป็นคุณพ่อที่ปกติ จะไม่พูดชมเชยลูกเอาซะเลย พูดง่ายๆบางคนเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่อาจจะจำไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวว่าเอ๊ะคุณพ่อเคย ชม หรือเคยแสดงความรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสักครั้งหนึ่งหรือไม่ อาจจะแอบภูมิใจแต่พูดง่ายๆลูก ไม่สัมผัสไม่รับรู้ ดังนั้นหลายคนเนี่ยเติบโตมากับครอบครัวที่ คุณพ่อ ไม่ค่อยจะชมเชย แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าทำไงจะเป็นที่พอใจของพ่อแล้วเราก็พยายามหลายอย่างเพื่อจะให้พ่อพอใจและดูเหมือนกับพ่อก็จะเรียกร้องให้เราเป็นดั่งใจ และดูเหมือนว่าเราเองก็ไม่เป็นดั่งใจท่านสักทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน โอ้นะต้องสอบให้ได้คะแนนดี เอนทรานซ์ให้ได้คณะที่ดีมหาลัยที่ดีทำงานก็นะต้องได้งานที่ดีได้เงินเดือนที่ดีมีรายได้ที่ดีนะซื้อบ้านซื้อรถพูดง่ายๆว่า แต่ละอย่างเนี่ย ที่เราทำไปก็หวังว่าพ่อเนี่ยจะพอใจแต่ก็ดูเหมือนว่าทำจนเหน็ดจนเหนื่อย คุณพ่อก็ยังไม่พอใจสักทีนึงไม่มีการชมไม่มีการแสดงออกว่าภูมิใจหรือว่าชมเชยอะไรเรามากมายนัก เรากลับรู้สึกตรงกันข้ามคือบางทีรู้สึกผิดรู้สึก เหมือนกับว่า ทำสิ่งที่ไม่ได้ดังใจพ่อ แต่พี่น้องครับ เราอาจจะเติบโตมากับบรรยากาศครอบครัวแบบนี้ แต่อย่าคิดว่าพระบิดาแห่งสวรรค์เป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง พระบิดาแห่งสวรรค์ทรงแตกต่างอย่างสิ้นเชิง พระคัมภีร์บอกว่าพระบิดาเป็นยังไง พระองค์จะทรงปิติยินดีในตัวเจ้า พี่น้องพระเจ้าชอบเรา เห็นเราแล้วก็ดีใจ แฮปปี้ แล้วก็รู้สึก ชื่นชมยินดีเมื่อเห็นเรา พระองค์จะทรงปลอบเจ้าด้วยความรักของพระองค์ และ จะทรงร้องเพลงเพราะชื่นชมยินดีในตัวเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าฮัมเพลง ฮัมเพลง มองดูเราผมก็ร้องเพลงเพราะรู้สึกดีใจ ที่มีเราเป็นลูกของพระองค์ดังนั้นวันนี้ ผมอยากพี่น้อง รู้สึก สบายใจ พระเจ้าทรงปีติยินดีในตัวเราเป็นอย่างมาก นะ อย่างที่ผมเองบอกเมื่อวันอาทิตย์นะครับลองนึกภาพผมไปห้างแล้วก็ เดินไปในห้างเดินไปกับลูกแล้วอยู่ดีผมก็ร้องเพลงโอ้นี่ลูกชายผมลูกชายผมเป็นคนน่ารักมากเขาชื่อสันติภาพผมอยากจะไม่นึกภาพไม่ออกว่าอาจารย์พิชแกคงจะรู้สึกอายนะ แต่ว่าแน่นอนทีเดียวก็คงรู้สึกเออเหมือนกับแหมประหลาดที่พ่ออะไรจะเหมือนกับชื่นชมลูกอะไรสักขนาดนั้น พี่น้องครับแต่พระเจ้าเป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องพระเจ้าร้องเพลงเอ่ยชื่อเรา ด้วยความเบิกบานเพราะพระเจ้าชอบเราพระเจ้ารักเรา ดังนั้น ผมอยากให้พี่น้องเห็นภาพว่าพระองค์ทรงเอ็นดูเราพระองค์ชมเชยเราพระองค์ ชื่นชมเราดังนั้นวันนี้คุณคุณคุณสบายใจคุณไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรมากมาย ไอ้คุณเป็น นะลูกแล้วก็มีด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้า ภูมิใจและพระองค์ทรงรักและห่วงใยเราเป็นอย่างมาก และประการที่สองเรามีพ่อฝ่ายโลกที่เป็นแบบไหนที่เป็นเหมือนกับระเบิดเวลาคือโกรธง่ายเออะไรก็โวยวายเออะไรก็ นะลงมือลงไม้เออะไรก็ใช้กำลังเออะไรก็เหมือนกับว่าใช้คำพูดที่ ทำให้เจ็บปวดทำให้เจ็บแสบ ทำให้เกิดบาดแผล แล้วก็บางทีก็ลงไม้ลงมือบางทีก็ใช้คำพูดหยาบคายโอ้โหแบบระเบิดอารมณ์ง่ายมากๆอย่างบางทีไม่มีสาเหตุเท่าไหร่ แต่พี่น้องครับพระบิดาในสวรรค์ยังไม่ได้เป็นแบบนั้นพระบิดาในสวรรค์เป็นยังไง พระคัมภีร์บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรง เมตตาและทรงพระคุณ และตรงนี้สำคัญทรงพระพิโรธช้า และเปี่ยมด้วยความรักมั่นคง จริงๆแล้วเราทำผิดบางทีเราน่าจะโดนพระเจ้าจัดการทันทีใช่ไหมเราน่าจะโดนตีสอนเราน่าจะโดนลงโทษอย่างหนักหน่วงแต่ พระเจ้ากลับอดทน พระเจ้าให้โอกาสเราครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม อยากให้เราเองเริ่มต้นใหม่อยากให้เรากลับตัวกลับใจใหม่อยากให้เราเองเอ่อ ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็หรือไม่ก็หันมา ให้พระองค์ทรงช่วยให้พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระองค์ ไม่โกรธเร็ว ดังนั้น พระเจ้าให้เราอยู่นานนะบางคนอยู่มาต้อง สี่สิบปีแล้วยังไม่รู้จักกับพระเจ้าพระเจ้า ไม่ได้อยู่ดีทำให้เราตายไปแล้วก็ตกนรกพระเจ้าก็ยังอดทนให้เรารอเวลาเราที่เราเองจะเปิดใจ กลับมาหาพระองค์บางคนก็อายุห้าสิบหกสิบคุณก็ยังไม่เปิดใจเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็ยังอุตส่าห์อดทนรอไม่ด่วนลงโทษเรา พี่น้องครับพ่อหลายคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกเป็นระเบิดเวลา โกรธง่าย แต่ว่า ช้าในการสำแดงความรักแต่พระบิดาของเราไม่ใช่แบบนั้นพระองค์ทรงรักเรา พร้อมจะยกโทษ เมื่อใดก็ตามที่เรา หันมาหาพระองค์เนี่ย พระองค์ก็พร้อมจะยกโทษให้อภัยแล้วก็ช่วยเราเริ่มต้นใหม่หรือหากพระเจ้าจะลงโทษเราหรือตีสอนเราพระองค์ก็ไม่ได้ทำด้วยความโมโหโทโส พระองค์ควบคุมพระองค์ได้พระองค์ทำด้วยความรักและทำเพื่อประโยชน์ ชีวิตของชีวิตเรา ดังนั้น ผมก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องให้เห็นภาพพระเจ้าองค์นี้ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ ทรงกลิ้วอยู่ตลอดเวลา พระคัมภีร์บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงเฉื่อยช้าใน เรื่องพระสัญญาของพระองค์ ตามที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายมาช้านานเห็นไหมพระเจ้าอดกลั้นพระทัยไว้ไม่ได้โกรธเร็ว นะ เห็นแก่เรา เพื่ออะไร พระองค์ไม่ทรงประสงค์จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลยเห็นไหมไม่ด่วนลงโทษไม่ด่วนจัดการกับเรา แต่ทรงปรารถนาจะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่ ดังนั้นวันนี้เรามีพระบิดาที่ยอดเยี่ยม เป็นพระบิดาที่ ไม่ได้ด่วนในการที่จะ ลงโทษเราไม่ได้เป็นแบบระเบิดเวลา และประการที่สามคุณพ่อ บางคนเนี่ยเป็นคุณพ่อแบบไหนเป็นคุณพ่อที่ไม่พูดไม่จา เราเราแทบจะไม่รู้เลยว่าพ่อของเราเนี่ยรู้สึกยังไง รักเราหรือไม่รักห่วงเราหรือไม่ห่วงคิดถึงเราหรือไม่ไม่คิดถึง เรา ไม่รู้เลยว่าพ่อห่วงเราหรือไม่ห่วง นะฮะ เขาอาจจะห่วงก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่อาจอ่านความคิดของท่านได้ นะเพราะว่าท่านเงียบไม่พูดไม่จาไม่สื่อสารไปโรงเรียนบอกไปแล้วนะพ่อไปโรงเรียนอืมกลับมาแล้วนะพ่ออืมนะพ่อก็ไม่พูดไม่จาไม่ถามไถ่อะไรเราสักอย่างหนึ่งคือไม่มีการสื่อสาร เงียบอย่างเดียวแต่พระเจ้าของเราไม่ได้เป็นแบบนั้น พระเจ้าชอบคุยกับเราพระเจ้าชอบสนทนากับเราพระคัมภีร์บอกว่าจงร้องเรียกเราและเราจะตอบเจ้านะวันนี้ถ้าเกิดพี่น้องมีมีเรื่องหนักอกหนักใจอะไรเราก็อยากให้พระเจ้าช่วยอยากให้พระเจ้าตรัสบางอย่างพระเจ้าบอกว่าร้องเรียกพระองค์และพระองค์จะตอบเห็นไหมและจะบอกเห็นไหมจะพูดถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เจ้าไม่รู้และไม่อาจค้นพบได้นั้นแก่เจ้า ดังนั้นพระคัมภีร์ยืนยันยืนยันว่าพระเจ้ารักเราพระเจ้าชอบเราพระเจ้าต้องการจะคุยกับเราไม่ใช่มีแต่นะนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา พระคัมภีร์บอกงี้ความรักที่พระบิดาทรงมีต่อเราทั้งหลายนั้นใหญ่หลวงปานใดพระเจ้ารักเรามากๆในการที่ได้ทรงในการที่เราได้ชื่อว่าบุตรของพระเจ้า และอีกข้อบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์แม่พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ทรง รักเราและพระเจ้า รอเราพระเจ้า พร้อมอยากจะพูดจะคุยกับเราดังนั้นคริสเตียนเราเนี่ยเราก็เลยชอบมาโบสถ์กันพี่น้องมาฟังคำเทศนาเหมือนกับพระเจ้ากำลังตรัสกับเรามาเข้ากลุ่มเซลล์เหมือนพระเจ้ากำลังคุยกับเราผ่านทางบทเรียน เราเราชอบอธิษฐาน เราคุยกับพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าคุยกับเราเราชอบเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าเช้าอ่านพระคัมภีร์นะอ่านบทภาวนาแล้วก็ไตร่ตรองใคร่ครวญแล้วก็พระเจ้าก็ตรัสกับเราเพราะพระเจ้า คุยกับเราครับพี่น้องและเป็นการสุดท้าย คุณพ่อบางคนก็เป็นพ่อที่จากไป ไม่อยู่กับเรา โอ้น่า เห็นใจ บางคนเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่คุณพ่อ ทิ้ง ทิ้งแม่ไปทิ้งครอบครัวไป แล้วก็ทิ้งทิ้งเราบางคนก็ทิ้งตั้งแต่เราเป็นเด็ก ส่วนบางคนคุณพ่อก็จากไปตอนเรายังอายุน้อยๆอยู่ เห็นไหมครับเราอาจจะไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับพ่อไม่สัมผัสกับความรักไม่รู้มันเป็นยังไงเพราะว่าพ่อไม่อยู่กับเราอะ แล้วเวลาพ่อทิ้งไปบางทีเราก็รู้สึกเหมือนกับเราบางคนรู้สึกเหมือนตัวเองถูกปฏิเสธ ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ น่าพิสมัยของ ของคนที่เป็น เป็นบุคคลที่ให้กำเนิดเรา พี่น้องครับ พระเยซูเนี่ยเป็นพระบิดานิรันดร์พระองค์ จะไม่ทิ้งเราครับพี่น้อง นี่คือความแตกต่าง พระองค์จะไม่หันหลังให้เรา แล้วก็จะไม่มีใครพรากเราไปจากพระองค์ได้แน่นอน พระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระเจ้าได้ตรัสว่าเราจะไม่มีวันทอดทิ้งท่าน เราจะไม่มีวันละทิ้งท่าน ดังนั้นเราจึงกล่าวได้อย่างมั่นใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเหลือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัวมนุษย์จะทำอะไรข้าพเจ้าได้เรา จากฮีบรูบทที่ สิบสามข้อห้าถึงหก ทำให้ผมเองนึกถึงเรื่องราวการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์นะครับพี่น้อง เรื่องตามหานีโม่ นะหรือ Find Nemo เป็นเรื่องของปลาการ์ตูนที่ตัวสวยมากๆมันก็อยู่ในฝูงอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยมีอาหารมีสิ่งแวดล้อมที่สุดยอดนะงดงามมากๆแล้วตราบใดก็แล้วแต่ที่มันอยู่ตามที่พ่อบอกเนี่ยนะพี่น้องมันก็อยู่มันก็ว่ายแหวกว่ายใน ท้องทะเลได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวมัน และอยู่ดีเนี่ยมันดื้อไม่เชื่อฟังพ่อมันก็ออกไปนอกเขตที่พ่อห้ามไว้ พอออกไปนอกเขตปั๊บก็เลยถูกคลื่นซัด นะคลื่นใต้นั้นซัดไปโอ้โห ไปไกลเลยนะไปตามไปในมหาสมุทรใหญ่เนี่ยโอ้โหถูกซัดไปแล้วลงเอยทำไมรู้ป่ะในสุดถูกจับได้แล้วก็ ไปลงเอยที่ไปอยู่ในตู้ปลาของ หมอฟันที่ใจร้าย โอ้แต่ว่าพอพ่อเนี่ยรู้ว่า ลูกเนี่ยนีโม่เนี่ยหายไปเนี่ยโอ้โหพ่อก็บอกว่าต่อให้ท้องทะเลจะกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนพ่อก็จะออกไปติดตาม และในสุดก็พ่อก็เดินทางไกลไปตามหาลูกเพราะรักลูกมากๆอยากจะตามหาลูกให้เจอ ข่าวเรื่องการตามหาลูกเนี่ย มันกระจายไปจนกระทั่งทั่วท้องทะเลรู้ว่าเนี่ย พ่อกำลังตามหาลูกอยู่ ข่าวนี้ก็ตกไปถึงหูลูกด้วยเหมือนกันลูกก็มีความมั่นใจโอ้สบายใจพ่อจะมาตามและในสุดเนี่ยก็ตัดสินใจกระโดดไหลไปทางท่อน้ำแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอพ่อแล้วพ่อก็พ่อก็ พากลับบ้าน มามันเป็นภาพที่งดงามมากๆทำให้ผมนึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าและนึกถึงเรื่องของบุตรน้อยหลงหาย พี่น้องครับบางทีเราก็ดื้อไปตามทางของเราแต่รู้ไหมพี่น้องครับพระเจ้าทั้งออกตามหาและพระเจ้ามีทั้งรอเรา นะทุกรูปแบบ แล้วก็เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรากลับมาหาเนี่ย พระองค์จะไม่รีรอเลยพระองค์จะวิ่งไปหาเราจะไปโอบกอดเราเหมือนบุตรน้อยหลงหายเนี่ยที่กระเจิดกระเจิงไปผลาญสิ่งดีๆที่พ่อให้ไปจนหมดสิ้นกลับมาสิ้นเนื้อประดาตัวตัว เอ่อเหมือนกับสกปรกมอมแมมเสื้อผ้าขาดวุ่นวิ่นเข้ามาแบบมอซอแต่พ่อก็ไม่ได้รังเกียจวิ่งไปกอดไว้แล้วก็ แล้วก็ ให้โอกาสลูกใหม่บอกโอ้ลูกเหมือนตายแล้วแล้วก็มีชีวิตใหม่เอาแหวนมาใส่บ่งชี้ถึงความสิทธิ์แห่งการเป็นลูกเอารองเท้ามาใส่บ่งชี้ถึงสิทธิ์แห่งการนะดูแลกิจการและเอาชุดมาใหม่มาใส่ให้เอาเสื้อเก่าทิ้งไปเล็งถึงพระเจ้าเอาชีวิตเก่าๆเราทิ้งไปแล้วก็เอาชีวิตใหม่มาสวมใส่เราแทนแล้วก็ฉลองใหญ่ตื่นเต้นดีใจที่เรากลับมาหาพระเจ้าโอ้พี่น้องครับผมกำลังบอกกับพี่น้องว่า ความรักที่พระบิดามีต่อเรานั้นมันใหญ่หลวงปานใด ที่พระองค์ให้ชื่อเราว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ดังนั้นวันนี้ อยากให้พี่น้องเนี่ยได้มีความมั่นใจ นะถึงความรักของพระเจ้าว่าเป็นยังไงบ้าง แล้ว เราเองเนี่ย ต้อง มาถึงจุดหนึ่งที่เราจะทบทวนว่าที่ผ่านมาเน่ะเราเติบโตมากับบรรยากาศใด และเลนส์ที่เราเองมองดูชีวิตเนี่ยมองด้วยเลนส์ไหน อย่างที่ผมบอกบางคนเกิดมาจากพ่อที่ไม่เคยพอใจ บางคน เกิดมาจากบรรยากาศที่พ่อเป็นระเบิดเวลาแต่พี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ พอใจเราชื่นชม ในเรา happy เมื่อดูเรา พระเจ้าไม่ได้คาดคั้นให้เราเองต้องเป็นนู่นนี่นั่นได้ดังใจพระองค์ พระองค์พระองค์ให้เวลาเราพระองค์หนุนน้ำใจเราเสริมสร้างเราพระองค์ชื่นชมเรา ยิ้มกับเราและพระองค์กริ้วช้าเอเมนไหมครับพี่น้อง และพระองค์เนี่ย ชอบสนทนากับเรา และพระองค์จะไม่หนีไปไหนพระองค์จะอยู่กับเรา ตลอดเวลา ทีนี้พี่น้องครับพวกเราเองเนี่ยก็ต้อง เอ่อระวัง เพราะบางทีเนี่ย เราเองจะใช้เพลง background เนี่ยเหมือนเราดูหนังเนี่ยใช่ไหม ภาพยนตร์เนี่ย จะให้มันมีอรรถรสและบรรยากาศมันอินกับเนื้อเรื่องเนี่ย เขาก็ใช้เสียงเพลงเนี่ยคลออยู่เบื้องหลัง บางครั้งเรื่องราวมันเศร้าเขาก็เอาเพลงคลอแล้วก็พอเพลงคลอปั๊บเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเองตีความสิ่งที่เกิดขึ้นนะไปตามบรรยากาศของเพลงทำให้เกิดความเศร้าทำให้เกิดความซึ้ง นะ แต่ว่า เพลงชีวิตของเราบางครั้งบางคนเนี่ย คุณเปิดเพลงที่มันมันมันทำให้เราเองสลดหดหู่ เราเปิดเพลงนี้ตลอดเวลา แล้วเราก็ตีความว่าพระเจ้าเป็นแบบนี้พระเจ้าไม่รักพระเจ้าไม่ห่วงพระเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นวันนี้ผมอยากให้คุณเองเปลี่ยนเสียงเพลงใหม่ มองภาพใหม่ ว่าพระเจ้าที่เรารู้จักเป็นพระเจ้าที่ ที่รักและห่วงใยเราพระองค์จะไม่ทิ้งเราพระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่ได้กลิ้วเร็วพระองค์เป็นพระเจ้าที่กลิ้วช้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ ทรงชื่นชมในตัวเราตลอดเวลาพระองค์เป็นพระเจ้าที่ นะดีต่อเราห่วงใยเรา แต่ณวันนี้ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยได้มองภาพพระเจ้าใหม่ และขอพระเจ้าเยียวยาใจอ่ะแล้วกลับมาสู่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเนี่ยพระเจ้าอยากจะหันใจลูกไปหาพ่อหันใจพ่อไปหาลูก บางครั้ง เราเองก็เหมือนกับว่าบอบช้ำมากับครอบครัว เราอาจจะโตมากับบรรยากาศที่มีความบอบช้ำและเมื่อเรามีลูก เราก็อาจจะเหมือนกับว่ามันยังไม่รับการเยียวยาไงมันก็เลยสะท้อนออกไปทางสิ่งที่เราเองแสดงออกลูกก็พลอยได้รับสัมผัสกับบรรยากาศนั้นไปด้วย วันนี้พี่น้องครับผมอยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องอ่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยให้คุณเอง ได้สัมผัสความรักของพระเจ้า และพระองค์เยียวยาประสบการณ์เก่าๆของเรา ให้พระเจ้าแตะต้อง นะแล้วเรารับการแตะต้องจากพระเจ้าที่เราเองจะ จะจะ รับการสัมผัสจากพระเจ้า นะแล้วก็ถอดถอนเอา ความเจ็บปวดเอาบาดแผลออกไปจากใจ แล้วเราก็ยกโทษให้กับคุณพ่อของเรา แล้วรับความรักของพระเจ้าเข้ามาแทนที่แล้วที่เราเองจะมีใจใหม่ แล้วเราก็จะสำแดงความรักกับคนในครอบครัวเรากับคนรอบข้างได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะแยะ แต่ในเวลานี้ผมอยากให้พี่น้องได้มาอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับพี่น้องที่คุณเองจะอันดับแรกเลยคือคุณคืนความสัมพันธ์กับพระเจ้าก่อนถ้าเกิดเราหันหลังให้กับพระเจ้ามานานแล้ววันนี้หันมาหาพระเจ้าสิครับหันมาหาพระเจ้า นะถ้าเกิดคุณต้องการหันมาหาพระเจ้าหันมาหาพระเยซูเอามือขวาแตะหน้าอกซ้ายแล้วพูดตามผมนะครับแล้วขอพระเยซูเนี่ยมาเยียวยาใจเราขอพระเยซูเข้ามาสำแดงความรักของพระองค์แก่เราขอพระเยซูยกโทษบาปให้แก่เราขอพระเยซูได้ทรงโปรดช่วยเราในเวลานี้ให้พี่น้องอธิษฐานตามผมดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้า ขออธิษฐาน ให้พระเยซู โปรดเสด็จมา ประทับในหัวใจ ในชีวิตของลูก เยียวยาลูกยกโทษบาปของลูก สร้างใจใหม่แก่ลูก สำแดงความรักแก่ลูก ประทานสันติสุขแก่ลูกอวยพระพรลูก แล้วลูกจะขอเดินตามและเชื่อฟังพระองค์ตลอดไปไม่หันกลับเลย ในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องครับนี่เป็นจุดเริ่มต้น แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดเยียวยาแตะต้องใจเราดังนั้นผมเองอยากให้พี่น้องเนี่ย ได้มีโอกาสได้คุยสักพักหนึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้มาจากครอบครัวที่ perfect นะครับพี่น้องผมมีบาดแผลเยอะ เติบโตมากับครอบครัวที่ทางบ้านพ่อแม่แยกทางกันแล้วก็ต้องอยู่ อยู่ในครอบครัวที่เหมือนกับว่า เป็นลูกบุญธรรม แต่ว่าเป็น แต่ว่า พระเจ้าก็ทรงโปรดเมตตา เยียวยาครอบครัวเยียวยาหัวใจผม ทำให้ผมเองเนี่ยมีใจใหม่แล้วก็ ให้อภัยพ่อรักพ่อแล้วก็บอกรักได้ บอกรักพระเจ้าได้บอกรักพ่อได้ แล้วก็บอกรักลูกได้บอกรักภรรยาบอกรักคนอื่นๆได้เพราะใจเราเนี่ยมันมีความรักมันก็บอกรักได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะบอกรักพระเจ้าบอกรักพ่อบอกรักคนอื่นได้ ขอให้พระเจ้าเยียวยาใจเราเห็นไหมครับพี่น้องและขอพระเจ้าสัมผัสเราด้วยความรักของพระองค์ แล้วเราจะบอกรักพระเจ้าได้อย่างเต็มปากเต็มคำบอกรักพ่อเราได้บอกรักลูกเราได้บอกรักภรรยาบอกรักเพื่อนฝูง แล้วชีวิตเราเองจะเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า ดังนั้นในวันนี้ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับพี่น้องแล้วอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ผมขออวยพรพี่น้องสักแป๊บหนึ่งพระบิดาขออวยพรพี่น้องให้ รับการเยียวยาจากพระองค์ให้ เขาสามารถพบความรักของพระเจ้าที่เขาจะบอกรักพระองค์ได้บอกรักคุณพ่อเขาได้บอกรักลูกได้บอกรักคนที่อยู่รอบๆตัวได้ เพราะความรักของพระเจ้าไหลมาอยู่ในใจเรา และเรารู้ว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ ทรงยอมรับเราไม่ปฏิเสธเราไม่หนีเราไปไหนพระองค์ดีต่อเราเสมอ เราขออธิษฐานอวยพรทุกคนในนามพระเยซูอาเมน เชิญพี่น้องที่จะนะสนทนากันนะครับโดยใช้คำถามสองสามคำถามที่มีไว้แล้วก็จากนั้นให้พี่น้องอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันและขอให้ทุกคนเต็มไปด้วยความรักและบอกรัก คนที่ สำคัญในชีวิตของเราได้ทุกคน สวัสดีครับ